สิ่งที่คนไทยถูกหลอกมากที่สุด คือรถกรอไมล์ กรอไมล์จาก 200,000 มา 100,000 ลักษณะแบบนี้คือการทำให้เลขไมล์นั้น ผิดจากความเป็นจริง และนี่ก็คือ เต็นท์ dark side หรือว่าเต็นท์สายโจรนิยมทำกัน ซึ่ง win cars ก็ไม่สนับสนุน เต็นท์เหล่านี้ win cars ต่อต้านรถย้อมแมว win cars ต่อต้านรถกรอไมล์ จึงอยากจะมาแนะนำคนไทยว่า ถ้าวันนี้คุณอยากจะซื้อรถมือสอง จงระวังรถกรอไมล์หรือรถกลับเลขไมล์ เพราะมันจะทำให้คุณนั้นเสียหาย ประเมินสภาพรถผิด เพราะรถที่ใช้เลขไมล์ 200,000 หรือ 200,000 กว่าเหมือนคันนี้เนี่ย การเสื่อมสภาพของมันย่อมมากกว่ารถที่ใช้งานเพียงแค่ 100,000 กิโลเมตร หรือ 100,000 นิดๆ ต่างกันเป็นแสนก็ไม่เป็นแสนเนี่ย คุณซื้อไปคุณประเมินสภาพผิด คุณได้จ่ายค่าซ่อม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง มากกว่าอยู่แล้ว คอมแอร์ไดชาร์จหม้อน้ำพวกนี้มันสึก มันเสื่อมสภาพมันเสียเร็วกว่าอยู่แล้ว เพราะมันใช้งานหนัก และถ้าหากว่าไม่อยากถูกหลอกจะทำยังไง ผม win cars ไปหาความรู้มาแล้ว ไปศึกษามานั่นก็คือ คุณจะต้อง ซื้อรถที่มี ประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะ ประวัติ service มีบิลซ่อมบำรุง โดยเฉพาะรถใหม่ๆนะ รถ 3 ปี 5 ปี 7 ปีนี่ควรมี แต่ถ้าหากว่าอย่างแคมรี่คันนี้ ปี 12 รถใช้งานมาแล้ว 13 ปีเนี่ย อาจจะไม่มี ประวัติการเข้าศูนย์ ก็ได้ ซึ่งอย่างนี้ก็ถือว่า เจ้าของเดิมนั้นอาจจะไม่ได้เข้าศูนย์แล้ว เพราะว่ามัน หลายปี แต่ถ้ารถ 3 ปี 5 ปี 7 ปีเนี่ย คุณควร มี book service บิลค่าซ่อม บิลเข้าศูนย์ แล้วก็นำรถไปตรวจสภาพ ให้ช่างไปตรวจสภาพ แล้วก็ไปเช็คประวัติที่ศูนย์ว่ามันมีเลขไมล์ตรงตามความ จริงหรือไม่ ตรงตามจริงหรือไม่ โดยปกติ รถที่ ใช้งานในแต่ละปีเนี่ย ก็ไม่ควรเกิน 20,000 กิโลเมตร อันนี้คือแบบใช้งานพื้นฐานนะ ถ้ารถ 5 ปีก็เลขไมล์ประมาณ 100,000 ถ้ารถ 7 ปีก็เลขไมล์ประมาณ 140,000 หรือ 150,000 ถ้ารถ 10 ปีเนี่ยเลขไมล์มัน 200,000 ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเฉลี่ยปีละ 20,000 โล อย่างที่ผมบอก อันนี้ก็ มาเตือน แต่เตือนคนไทยนะ เพราะว่าถูกหลอกกันเยอะ คนส่วนใหญ่จะมุ่งไปที่เลขไมล์น้อย ฉะนั้น ก็เป็นจุดที่ เต็นท์สาย dark หรือว่าเต็นท์ที่มีเหลี่ยมโจรเนี่ยมักจะนิยมทำกันนั่นก็คือการก่อเลขไมล์จาก 200,000 กว่าลงมา 80,000 90,000 หรือมาแสนต้นๆ อย่างที่ผมพูดไม่ว่าจะเป็นรถ โตโยต้าฮอนด้าอีซูซุหรือแม้กระทั่งรถเบนซ์รถ BM นะทำได้กันหมด การก่อเลขไมล์เนี่ยในวงการของรถมือสองคนที่ไม่ดีเขาทำกันเนี่ยเขาทำได้ไม่ยากเลย แล้วก็หลายๆคนก็มักจะ ไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้เท่าไหร่นัก นะก็ถูกหลอกกันเยอะมากมายทำให้เสียหายต้องซ่อมหนักเกินความเป็นจริง และหลายๆคนก็ อาจจะ ซื้อมาแล้วรถ มีปัญหาใช้งานไม่ได้3วัน7วันก็มี เพราะว่ามันก่อไมล์กันเยอะมากนะทำให้ดูสภาพรถบิด และถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ ดูคลิปนี้แล้วอยากจะมี ความรู้เกี่ยวกับรถมือสองก็สามารถที่จะ พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ ผม win cars จะช่วยหาคำตอบให้คุณ เพื่อช่วยทำให้คุณนั้น ประหยัดเวลาที่มีค่าในชีวิต สะดวกสบายมีชีวิตที่ดีกว่า Better Life
ด้วยความปรารถนาดีจาก win cars
ผู้นำต่อต้านรถย้อม แมว